วันนี้นะคะ ลูกเล่าเมืองอุบลจะพามาดูลูกหมู อายุ1อาทิตย์แล้วนะคะ1อาทิตย์แล้วเนาะ อันนี้บ้านน้องเป็ดนะคะ บ้านน้องเป็ดก็ ไข่แล้ว12ฟองนะคะ12ฟองแล้วตอนเช้าๆนะคะ ก็คือยังไม่ปล่อยนะคะ เพราะ เดี๋ยวสักประมาณสายๆถึงจะปล่อยเขานะคะ เขาอาจจะไข่ยังไม่หมดนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็ เป็นน้องหมู ที่อายุ1อาทิตย์แล้วนะคะ คือเขาออกวันที่16เนาะก็ณตอนนี้ก็ได้1อาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้มามี คือ เริ่มหิวนะคะ เริ่มหิวแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้กินนะคะ ส่วนลูกๆนะคะ คือซนนะคะ ก็ ยังนอนไม่ตื่นนะคะ คุณแม่ตื่นก่อนเพื่อนนะ จุ๊ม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  มาดูคอกนี้กันนะคะ ร่างกายต้องการความอบอุ่น เอาเหยียบลูกทำไมล่ะลูก ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกคอกนึงนะคะ ก็คือ ให้ความอบอุ่นกันอยู่นะคะ เพราะว่า เช้าๆจะอากาศหนาวเนาะ ก็คือพากันนอนหลับสบายใจนะคะ นี่ก็คือ คุณแม่น้องหมูนั่นเองกันนี่กันกระเตงกระเตง กระเตงกระเตง อันนี้นะคะก็คือ น้องหมูนะคะน้องหมู1 เดือนแล้วเนาะโอ้ย1 อาทิตย์นะคะ1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็ ตัวกำลัง ไซส์กำลัง1 กิโล 5 ขีดนะคะ1 กิโล 5 ขีดเนาะโตไวนะคะ หนูนอนยังไม่อิ่มเลยลูก ดุดดุดดุดดังกันหน่อยจิ ดุดจมูกกันหน่อยจิ <laughs> อ่ะโชว์คุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ9 ตัวนะคะสองแม่เลยเนาะก็คือ9 ตัวนะคะ ก็ได้ทั้งหมด18 ตัวนะคะคือแม่ละ9 ตัวเนาะ กำลังดื้อนะคะ เดี๋ยวพาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ มากว่า อันนี้นะคะตัวนี้จะพิเศษหน่อยนึงเนาะ ก็คือเขาจะเป็น สีเผือกนะคะสีเผือกเลยเนาะ นี่สีเผือกเลยนะคะเป็นตัวเด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะเป็นสีขาวทั้งตัวเลยนะคะตัวนี้มีลายนะคะมีลายสองขีดตรงนี้เนาะเป็นหมูมีลายนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นลายนะคะเป็นลายสีขาวแทรกขึ้นมานะคะ กำลังดื้อนะคะกำลังดื้อเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมชื่อน้องเผือก <laughs> เฮ้ยเจ๊เจ๊เดี๋ยวนี่นะคะ จะให้คุณผู้ชมดูนะคะหลังจากที่ตัดสะดือเขาเนาะ หลังจากที่ตัดสะดือเขานะคะเขาก็ไหว เขาก็จะแห้งไปเองนะคะแล้วก็จะหลุดไปเองเนาะตรงนี้นะคะสะดือของเขาเนาะ ตาจ๋าจ๋า โอ้ยเสียงดีมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายนะคะ เป็นลายทั้งตัวเหมือนกันเนาะ ตื่นกันแล้วนะคะตื่นมาก็จะหิวนมแม่ทันทีเลยนะคะ ก็ แม่ก็ให้นม ลูกๆนะคะให้นมลูกๆเนาะ กินเก่งนะคะตอนนี้ ยังกินได้แค่นมแม่เนาะเพราะว่า อาหารเขายังทานไม่ได้นะคะลำเขายังทานไม่ได้เนาะ ก็คือมีแค่นมแม่นะคะที่ทานได้เนาะ นี่ก็เหมือนกันนะคะอ่ะตื่นมาก็ ลุมแม่เลยนะคะลุม เราเต้านมนะคะ อันนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะ เป็นสีดำล้วนเลยเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นที่เขาเป็นลายนะคะ เขาจะมีลายขวางออกมาเนาะ อย่างนี้นะคะ เป็นลายขวางนะคะ ตัวเผือกนี้นะคะ ตัวเผือกก็จะมีลายเหมือนกันนะคะ มีลายขวางเนาะ กินนมแม่ลูก ตาตา กินนมแม่ลูก ก็แข็งแรงทุกตัวนะคะ แข็งแรงทุกตัวเนาะ ขึ้นไปทำไมล่ะลูก ขึ้นไปทำไมคะ ลงมาเลย ลงมาเลย เร็ว ลงมาเลย ลงมาเลย ไหนดูดิ ให้เราดูขาเธอหน่อยดิ ไหนแม่เธอไอ้นี่หรือเปล่า ทำไม แม่เธอเหยียบขาเธอเหรอ หนูจะไปไหนล่ะลูก ฮะ มากินนมกับเขาเนี่ยอะ หนูก็มากินนมกับเขาเหรอคะฮะ สวัสดีครับหน่อยดิ หนูเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย โอ้ย ตัวเมียนะคะ